สวัสดีครับสำหรับ ในคลิปนี้ใครหลายคนที่เลี้ยงเจ้าแมวเหมียวลายสลิดอยู่นะครับทุกคน ใน ในตัวเจ้า แมวลายสลิดนะครับ เขาจะมี คล้ายๆตัวเลขนะครับลองสังเกตดูนะที่ใครที่ ได้เลี้ยงแมวรุ่น พันธุ์นี้อยู่นะครับ เนี่ยผมจะให้ทุกคนดูเนี่ยก็จะเป็นประมาณเนี้ย คือต้องสังเกตดูดีๆเขาจะเป็นเหมือนตัวเลข ให้เราเห็น ในส่วนสัญลักษณ์ บนหัวแมวถ้าสำหรับพันธุ์เนี่ยนะครับ เขาจะเป็นแบบนี้ทุกตัว อ่าทุกคนสังเกตดู คล้ายๆมองดีเหมือนเหมือนตัวเหาอ่ะ แต่ก็เป็นอ่าเป็น เป็นพันธุ์ของเขาเนาะ ในส่วน ในส่วนตัวเลข เนี่ยที่เราได้เห็นก็สังเกตดูดีๆก็แล้วกัน ก่อนวันที่ สลากจะออกเนาะลองสังเกตดูแล้วลองนำไปเสี่ยงโชคดูในส่วน ทางด้านลำตัวเขาก็มีตัวเลขนะครับทุกคน เนี่ยทุกคนลองดูดิเนี่ยผมได้เห็นตัวเลขแล้ว เนี่ยอาจจะเป็น ช่องทางของการ เสี่ยงโชคลาภ นะ <laughs> ผมก็ทางนี้ทั้งนั้นก็เป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกัน เนี่ยอาจจะมีตัวเลขให้เราเห็นนะครับทุก แล้วแต่เราจะ ตีเป็นตัวเลขเองก็แล้วกันเพราะว่าเขาจะม้วนไป ตามที่เราจินตนาการนะครับทุกคนครับ ผมก็มานั่งสังเกตดูนะเอ๊ะ หลังแมว ก็มีตัวเลขเหมือนกันนะ จากคลิปกันก่อนหน้านั้นผมก็เลย ได้ลองหงายท้องของเจ้ากบมะละ หรือว่าเจ้าคางคกดูนะครับเออมันก็ก็ได้ตัวเลขจริงๆนะครับผมก็ยังได้ ถูกลอตเตอรี่นะครับสำหรับเลข ที่ผม ได้ มาจากสิ่งที่เราได้เห็นนะเนาะ เนี่ยอันนี้ของเลขเจ้าแมวเหมียว อาจจะถูกลอตเตอรี่ก็ได้นะ สำหรับในคลิปนี้ ก็เป็นเจ้าแมวเหมียวเนาะที่ผมได้นำ ก็เรียกว่าเป็น เป็นช่องทางที่ว่าเรา เผื่ออาจจะมีโชคลาภนะครับ จากสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้ ก็อาจจะให้โชคเราก็ได้นะครับ ท่านใดมองเห็นเป็นเลขอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับทุกคน ขอให้ทุกคน โชคดีนะครับจากการ เสี่ยงโชค จากหลัง เจ้าแมวเหมียวตัวนี้นะครับหรือว่าเจ้าแมวเหมียวของบ้านหลายๆท่านที่เลี้ยงไว้นะครับ ขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ